ค่ะวันนี้จรินก็มีสาระดีๆมาฝากทุกคนเช่นเคยนะคะ วันนี้จรินจะมาพูดถึงเรื่องเพลงลิขสิทธิ์และเพลงไม่มีลิขสิทธิ์นะคะ ว่าเราสามารถใช้ได้จริงหรือเปล่านะคะ หรือจะมีผลกับมือใหม่ หรือคนที่ยังไม่ได้เครื่องมือการสร้างรายได้หรือเปล่า จะได้จะไม่ถูกรับเชิญ ให้มีเครื่องมือการสร้างรายได้ไหม ถ้าเราใช้เพลงลิขสิทธิ์อะไรพวกนี้นะคะ เมื่อก่อนนะจรินก็มีความกังวลใจนะคะ ว่าจะใช้ดีหรือไม่ใช้ดี แรกๆเลยไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยก็ใช้ แล้วก็มีสังเกตได้ว่าถ้าเราใช้เพลงนะคะ ประกอบวิดีโอ ประกอบ รีวหรือว่าวิดีโอยาวอะไรเงี้ย มันก็มีผลก็คือได้รับการนำส่งที่ดีนะคะ แล้วก็อยากจะใช้ แต่ก็กลัวว่า เอ๊ะ มันจะผิดลิขสิทธิ์ มีลิขสิทธิ์อะไรติดตามมาหรือเปล่า อาจจะติดเหลืองติดแดงหรือว่าไม่ได้ถูกเชิญในการตั้งค่าเครื่องมือการสร้างรายได้หรือเปล่า ถ้าตรงนี้นะคะ ถ้าคนไหนที่เคยใช้เพลงทุกเพลงเลย ไม่ว่าจะเป็นลิขสิทธิ์หรือไม่มีลิขสิทธิ์ แล้วใช้แล้วแต่ว่าได้รับเครื่องมือการสร้างรายได้ ก็คอมเมนต์มาบอกจรินด้วยนะคะ แต่จรินอะไปฟังเจ้าหลายๆเจ้านะคะ กูรูหลายๆเจ้า บางเจ้าก็บอกว่าใช้ไม่ได้นะ เดี๋ยวมันผิดกฎ เดี๋ยวมันผิดลิขสิทธิ์แล้วจะไม่ได้รับเชิญ บางเจ้าก็บอกใช้เลยนะคะ ไม่มีผิดลิขสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้น ใช้ได้ปกติ แล้วก็ได้รับเชิญ เครื่องมือการสร้างรายได้เหมือนกัน แล้วก็มีอยู่เจ้าหนึ่งนะคะ เจ้าเนี้ย <laughs> ก็คือเป็นกูรูที่น่าเชื่อถือมากนะคะ ท่านก็แนบคอมเมนต์ของคนที่เขามีประสบการณ์ในการผ่านการสร้างรายได้ โดยใช้เพลงมาตั้งแต่ต้นเลย แล้วก็เป็นคุณลุงคุณป้า คุณตาคุณยายที่เขาทำ โดยที่เขาไม่รู้หรอกว่าเพลงนั้นน่ะมีลิขสิทธิ์หรือไม่มีลิขสิทธิ์ แต่เขายืนยันว่าเขาใช้มาตั้งแต่ต้นเลย จนถึงได้รับเครื่องมือการสร้างรายได้ ไม่ได้มีปัญหาเลยว่าถ้าใช้เพลงแล้วจะไม่ได้จะติดลิขสิทธิ์แล้วจะไม่ได้เครื่องมือการสร้างรายได้นะคะ ที่สำคัญเลยก็คือ สมมุติว่าคุณใช้เพลงลิขสิทธิ์ เมื่อคุณมีรายได้เกิดขึ้น คุณก็ต้องแบ่งรายได้ค่าลิขสิทธิ์เท่านั้นเองนะคะ ค่าลิขสิทธิ์ก็จะแพงหน่อยก็คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เราได้มา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองค่ะ